กันนะครับผมรอสักครู่นะฮะ ขึ้นยังเอ่ย กำลังครับ อ่า อ่ายินดีด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวขอรูปมาแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็ถ่ายอีกรูปนึงนะครับสำหรับรูปนี้นะครับที่น้องกำลังจะถ่ายอีกรูปนึงนะครับผมจะเป็นสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมหลังจากไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวจะมีพิธีกรอีกชุดหนึ่งนะครับเข้ามาสัมภาษณ์นะครับผมเข้ามาให้ให้ร่วมเล่นกิจกรรมแล้วก็ได้รูปพร้อมลายเซ็นไปนะครับแฟนๆแม่ๆนะครับระหว่างรอน้องที่หมอชิดนะครับเดี๋ยวรอเล่นกิจกรรมกับทางพิธีกรในเซตตัดไปต่อได้เลยนะครับ อ่า
ยิงไว้ก็มา
รูปมาแล้ว รูปมาแล้วอ่า โอเคครับโอเค อันนี้ของพี่พี่อัชรานะครับส่วนอันนี้ที่กำลังขึ้นนะครับ แฟนคลับคนไหนอยากได้นะครับรอเล่นกิจกรรมต่อได้เลยนะครับผม อ่า ใกล้แล้วนะครับทุกคนใกล้แล้ว
สีมันจะชัดขึ้นเรื่อย
ใช่สีมันจะคันขึ้นเรื่อยๆน่ารักมากทุกคนใครที่อยากได้นะครับรอเล่นกิจกรรมต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวทางเดี๋ยวทางพิธีกรนะครับของเซตที่สองกำลังจะเข้ามานะครับทุกคน อ่าถ่ายถ่ายถ่ายไหมฮะ อ่า ผม โอเค ปึ๊บ โอเคครับโอเคอันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมที่ที่เราต้องลากันไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับพิธีกรชุดถัดไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้รูปนะครับพร้อมลายเซ็นนะครับอยู่เล่นกิจกรรมต่อนะครับผมก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้เล่นนะครับผมก็ไงวันนี้ก็ทางวีวีขอบคุณน้อง ต้าวหยองมากๆนะครับผมที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงช่วยเราโหวตน้องๆได้น้องได้ถึงเที่ยงคืนของวันนี้ เลยนะครับ
ๆขอบคุณที่ช่วยเอ่อส่งของขวัญนะครับผมแล้วก็ให้ขึ้นอันดับที่สามนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะครับผมช่วยตีมอนเตอร์ช่วยกันนะครับแต่ผมจะไปงานที่หมอชิดแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับเย้